ยุโรปกังวล กลัวอเมริกานั้นจะไม่สนับสนุนยูเครนจึงได้ริเริ่มโครงการใหม่เพื่อเพิ่มค่าใช้จ่ายในด้านกลาโหมและกระตุ้นการผลิตอาวุธภายในประเทศ ในขณะที่แคนาดานั้นก็กำลังคิดทบทวนว่าจะซื้อ F-35 มาดีไหมแล้วจะใช้ทำอะไร
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาตามติดกันต่อเกี่ยวกับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่อนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะพูดถึงในด้านของการสนับสนุนยูเครนแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนั่นเองค่ะท่านผู้ฟังคะก็อย่างที่ได้ยินข่าวในสื่อต่างๆนะคะ ที่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะ ได้เปิดเผยนะคะว่าการเจรจาระหว่างทีมปูตินกับทีมทรัมป์ที่เจรจากันในซาอุดิอาระเบียนะคะ ที่ใช้ระยะเวลาเป็นยาวนานถึง 12 ชั่วโมงด้วยกัน เรียกได้ว่าคือปากเปะปากแฉะกันไปข้างหนึ่งเลย และถามว่าการเจรจาครั้งนี้สำเร็จไหมก็ไม่นั่นเองค่ะ ด้วยความที่ว่าทางทีมปูตินเนี่ยเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอนะคะที่เขาต้องการแล้วก็เขาค้านหนักหรือค้านแรงมากๆเกี่ยวกับข้อตกลงของทางเคียฟนะคะที่เสนอขึ้นมานั่นเองค่ะเรียกได้ว่าก็คือใครไม่ยอมใครนะคะ และนอกจากนี้ทีมปูตินเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาก็มีผู้เจรจาเนี่ยที่มากประสบการณ์กว่า 30 ปีในการเจรจานะคะ ก็คือแบบว่าจะยาวนานมากๆ แล้วก็คือไม่ยอมจริงๆนั่นเองค่ะทำให้การเจรจาในครั้งนี้จึงล่มนั่นเองก็ถ้ามีการเจรจาในครั้งต่อไปเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าจะสำเร็จไหมหรือว่าจะล่มแบบนี้นั่นเองค่ะท่านผู้ฟังคะเราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของสหภาพยุโรปนะคะ ในเรื่องของเกี่ยวกับการสนับสนุนยูเครนค่ะสหภาพยุโรปเนี่ยเขาได้ริเริ่มโครงการใหม่นะคะ ในการเพิ่มค่าใช้จ่ายในด้านกลาโหมนะคะ แล้วก็กระตุ้นในเรื่องของการผลิตอาวุธภายในประเทศนั่นเองค่ะ โดยเกิดจากความกังวลที่ว่านะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากำลังปรับเปลี่ยนแนวทางนะคะ ให้ใกล้ชิดกับรัสเซียมากขึ้น และถอยห่างจากความสัมพันธ์แบบเดิมกับนาโตและนอกจากนี้ก็เสถียรภาพในการส่งออกของสหรัฐนะคะ ในการเคลื่อนไหวเพื่อซื้อสินค้าภายในประเทศค่ะ อาจจะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่สามารถขายอาวุธได้หลายพันล้านดอลลาร์นั่นเองค่ะออตตาวานะคะรู้สึกไม่พอใจเกี่ยวกับมาตรการภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วพูดซ้ำต่อนะคะว่าเนี่ยแคนาดาเนี่ยควรเป็นรัฐที่ 51 และกำลังดำเนินการหารืออย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการเข้าร่วมในโครงการนี้นั่นเองค่ะ ความพร้อมด้านการป้องกันประเทศยุโรปปี 2030 ฉบับใหม่นี้นะคะก็ได้กำหนดไว้ในเอกสารที่เผยแพร่ที่ออกในกลุ่มของพันธมิตรเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ โดยแผนดังกล่าวเนี่ยก็เรียกร้องนะคะ ให้เพิ่มค่าใช้จ่ายในการป้องกันประเทศนั่นเองค่ะ เพื่อลดความซับซ้อนของกฎระเบียบและปรับปรุงโปรแกรมอุตสาหกรรม ด้วยแผนดังกล่าวนะคะ มุ่งหวังที่จะจัดตั้งกองทุนเงินนะคะ 800,000 ล้านยูโร หรือประมาณ 872,000 ล้านดอลลาร์นั่นเองค่ะ เพื่อกระตุ้นการผลิตอาวุธของยุโรปนั่นเองค่ะ โดยรวมถึงงบประมาณในด้านของการป้องกันประเทศเหมือนกันนะคะ ที่เพิ่มถึง 1.5% นะคะของ GDP และคาดว่าจะระดมเงินได้ถึง 650,000 ล้านยูโรหรือประมาณ 79,000 ล้านดอลลาร์นั่นเองค่ะ และอีก 150,000 นะคะล้านยูโรเนี่ยหรือประมาณ 163,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยก็สำหรับโครงการกู้เงินหรือ Security Action for Europe นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าคือพันธมิตรแล้วก็หุ้นส่วนแบบดั้งเดิม เช่นอเมริกาเนี่ยเขาก็กำลังจะเปลี่ยนจุดเน้นนะคะจากยุโรปไปยังภูมิภาคอื่นนั่นเองค่ะทำให้เขาเนี่ยก็ต้องแบบว่า มีแผนนะคะที่จะพัฒนาร่วมกันในทางยุโรปนั่นเองค่ะท่านผู้ฟังคะก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอเมริกาหรือว่าทางอังกฤษเองนะคะก็ไม่อยู่ในดังกล่าวของแผนดังกล่าวนั่นเองค่ะนั่นหมายความว่าเขาก็ไม่มีสิทธิ์นะคะขายอาวุธภายใต้แผนนี้ถ้าเริ่มขึ้นนั่นเองค่ะคือแผนนี้มันจะเป็นในทางแผนของยุโรปที่เขาต้องการจะแบบว่า ปกป้องนะคะปกป้องประเทศปกป้องยูเครนนะคะที่จะแบบว่าเกิดการลุกรานจากรัสเซียนั่นเองค่ะโดยความจริงที่ว่านะคะทรัมป์เนี่ยเขาตัดการส่งออกของอาวุธและข่าวกรองไปยังยูเครนค่ะหลังจากทำเนียบขาวที่เขาไปทะเลาะกันมานะคะหรือว่าการเจรจาในรอบแรกนะคะที่ทำเนียบขาวหรือห้องรูปไข่เนี่ยที่ไม่สำเร็จนั่นเองค่ะระหว่างประธานาธิบดีของโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นะคะกับทรัมป์นะคะที่เจรจากันในวันนั้นนะคะทำให้เกิดความกังวลไปทั่วยุโรปนั่นเองค่ะเลยเกิดข้อกังวลนะคะเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของสหรัฐในฐานะพันธมิตรนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะด้วยความที่ว่าความรุนแรงก็ยังทวีคูณเพิ่มขึ้นค่ะด้วยความที่ว่าผู้ผลิตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะใช้สวิตช์ปิดของอาวุธส่งออกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือว่าคนที่เขาเนี่ยแบบว่าต้องการมากที่สุดนั่นก็คือ F-35 นั่นเองค่ะซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางของคำกล่าวดังกล่าวที่เกิดขึ้นเองค่ะซึ่งบริษัทที่ผลิตของ F-35 นะคะก็คือ Lockheed Martin นะคะเป็นผู้ผลิต ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าเนี่ยมันมีสวิตช์ปิดจริงหรือเปล่านั่นเองค่ะหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมอย่างไรก็ตามนะคะก็ตามที่เราได้กล่าวไว้นะคะก็คือมันไม่มีใครสามารถเข้าถึงในเรื่องของการบำรุงรักษาแล้วก็การขนส่งที่ควบคุมโดยสหรัฐนั่นเองค่ะรวมถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ด้วยที่ฝูงบินของ F-35 ใดๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มไม่สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะคะถ้าสมมติว่าสหรัฐเนี่ยไม่ส่งออกต่อหรือว่าในเรื่องของอะไรต่างๆที่จะมาเสริมให้กับ F-35 นั่นเองค่ะท่านผู้ฟังคะ ลามัสจาวอลนะคะเขาก็ได้กล่าวถึงใน X นะคะว่าในฐานะในผู้ที่ตัดสินใจเบื้องหลังการซื้อ F-35 ของเดนมาร์กนะคะเขารู้สึกเสียใจกับในเรื่องนี้ค่ะที่สหรัฐเนี่ยสามารถทำให้เครื่องบินเหล่านี้ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปเพียงแค่หยุดการจัดหาชิ้นส่วนนะคะหรืออะไรต่างๆที่สหรัฐต้องการทำให้รัสเซียนะคะแข็งแกร่งขึ้นและทำให้ยุโรปนะคะอ่อนแอลงและแสดงให้เห็นนะคะว่าพวกเขายินดีที่จะสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงนะคะให้กับพันธมิตรที่รักสันติและภักดีอย่างแคนาดานั่นเองค่ะเพียงเพราะว่าพวกเขายืนกรานที่จะคงเป็นสถานะเป็นประเทศนั่นค่ะนี่ก็คือคำกล่าวจากสมาชิกรัฐสภาคนหนึ่งนะคะที่แสดงความเสียใจที่ซื้อเครื่องบินลำนี้ไปนั่นเองค่ะก็คือ F-35 นั่นเอง จะเห็นได้ชัดนะคะว่า F-35 เนี่ยก็ราคาลดลงนะคะ เพื่อให้ประเทศอื่นเนี่ยที่สนใจและต้องการเป็นทุนเดิมแล้วเนี่ยมาซื้อนั่นเองค่ะ แต่ด้วยความว่าถ้าเขาทำตามความต้องการของปูตินเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ก็ทางยุโรปเขาก็ยอมรับไม่ได้เช่นกันค่ะ ก็เลยแบบว่ากำลังกังวลอยู่นะคะว่าจะซื้อกันดีไหม เพราะว่าถ้าไม่ซื้อนะคะก็จะต้องหาใหม่นะคะ หารุ่นใหม่ที่มาแทนกับ F-35 ได้นั่นเองค่ะท่านผู้ฟังคะ นอกจากปัญหาในเรื่องของอาวุธหรือในเรื่องของด้านเครื่องบินรบนะคะ หรือว่าในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่จะมาใช้ในรบในสงครามนะคะ ทรัมป์เนี่ยเขาก็ยังระบุอีกนะคะว่าเขาอาจจะถอนทหารประมาณ 35,000 นายนะคะ ออกจากเยอรมันนะคะ ซึ่งทำให้มีข้อกังวลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสนับสนุนของอเมริกาอีกค่ะ คือไม่แน่ใจว่าจะสนับสนุนดีไหมหรือว่ายังไงนั่นเองค่ะการจัดหาอาวุธและกำลังทหารของสหรัฐเนี่ยอยู่ในยุโรปเนี่ยไม่ใช่ประเด็นเดียวนะคะที่สหภาพยุโรปกำลังพิจารณานะคะด้วยความที่ว่าภัยคุกคามจากรัสเซียแล้วก็สงครามที่ยังดำเนินอยู่ในปัจจุบันนะคะมันเป็นปัจจัยหลักนะคะที่ผลักดันให้ดำเนินแผนดังกล่าวนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะพันธมิตรก็ยังกังวลเกี่ยวกับความท้าทายจากจีนนะคะแล้วก็ปัญหาอื่นอีกด้วยค่ะคือไม่ได้มีแค่ทางแค่อเมริกาอย่างเดียวยังมีทางฝั่งของเอเชียอย่างพี่ใหญ่อย่างเรานะคะอย่างจีนนะคะที่เขาอาจจะมาเป็นส่วนหนึ่งในตรงนี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะมันจึงถึงเวลาแล้วนะคะที่ยุโรปเนี่ยเขาจะต้องเตรียมอาวุธใหม่นะคะเพื่อพัฒนาขีดความสามารถและความพร้อมทางทหารนะคะเพื่อจำเป็นต่อการยับยั้งการลุกรานด้วยอาวุธอย่างน่าเชื่อถือและรักษาอนาคตของพวกเขาเองค่ะ ดังนั้นนะคะจึงจำเป็นต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายในด้านของการปกป้องนะคะหรือป้องกันประเทศยุโรปอย่างมหาศาลการดำเนินการเหล่านี้นะคะก็จะต้องประสานงานแล้วก็กำหนดทิศทางอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เคยจะเป็นแบบว่าแค่ประเทศสมาชิกนาโต้นั่นเองค่ะ จะสะท้อนให้เห็นนะคะถึงจุดแข็งที่เรารวมตัวกันนะคะและแก้ไขจุดอ่อนที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานที่ไม่ประสานงานนั่นเองค่ะซึ่งมันก็เป็นแผนการดังกล่าวจากหนังสือปกขาวนะคะหรือว่าแผนการที่ทางยุโรปนะคะเขาจะร่วมมือกันนั่นเองค่ะและยังระบุอีกนะคะว่าความร่วมมือกับแคนาดาเนี่ยก็จะเข้มข้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ควรได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมนั่นเองค่ะซึ่งนั่นหมายความว่ารัฐบาลใหม่ในออตตาวานะคะเขาก็ต้องการเช่นกันเนาะคือแบบหลังจากการกระทำเหล่านี้นะคะหรือความคิดเห็นของทรัมป์ที่ทำให้แคนาดาเนี่ยเขากำลังคิดอยู่นะคะว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะหาเครื่องบินรบอันอื่นนะคะมาแทน F-35 นั่นเองค่ะมาร์ค คาร์นีนายกรัฐมนตรีแคนาดานะคะเขาก็ได้กล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเขากล่าวถึงว่าเขากำลังพิจารณาในเรื่องของแผนการจัดหาเครื่องบินขับไล่ F-35 จำนวน 88 ลำของแคนาดานั่นเองค่ะเนื่องด้วยจากการเปลี่ยนแปลงในภูมิทัศน์ของทางภูมิรัฐศาสตร์และความจำเป็นในการรักษาในด้านของการผลิตการป้องกันประเทศในประเทศมากขึ้นนั่นเองค่ะข้อตกลงปัจจุบันเนี่ยคือมันมูลค่าไว้ราวๆคือ 13,300 ล้านดอลลาร์ได้ข้อสรุปในปี 2023 นั่นเองค่ะ พร้อมการส่งมอบค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ถือเป็นเรื่องหนักใจอย่างหนึ่งนะคะ ที่แคนาดาเนี่ยเขาก็ต้องพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ เกี่ยวกับ F-35 ว่าจะซื้อมาดีไหม หรือว่ามันแบบว่า กังวลในเรื่องของด้านใดนะคะ มันมีหลายปัจจัยมากๆที่เขาต้องขบคิดนะคะ แต่ถ้าหากว่าแคนาดาเนี่ยเขาเข้าร่วมแผนใหม่ของสหภาพยุโรปนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยแคนาดาก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในของบัญชีรายชื่อในการผลิตทางทหารของยุโรปนะคะ โดยทำการตลาดเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกทางอุตสาหกรรม เพื่อสร้างระบบของยุโรปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นก็จะเป็นเครื่องบินเจ็ตนะคะซาบของกิปเพนนะคะ ซึ่งเป็นคู่แข่งกับ F-35 ของสหรัฐนั่นเองค่ะ เป็นรุ่นที่ 5 รุ่นเดียวกันท่านผู้ฟังคะในอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่แสดงเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังละทิ้งความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างนาโต้นะคะ รัฐบาลทรัมป์เนี่ยกำลังพิจารณาสละบทบาทผู้บัญชาการทหารสูงสุดฝ่ายพันธมิตรยุโรปของนาโต้นายพลคริสโตเฟอร์ จี คาโวลีนะคะ ผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการของยุโรปนะคะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังเป็นผู้บัญชาการหลักนะคะในการดูแลสนับสนุนยูเครนในสงครามกับรัสเซียนั่นเองค่ะ โดยการเคลื่อนไหวเหล่านี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามครั้งใหญ่นะคะของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะคะ ที่จะลดต้นทุนผ่านการปรับโครงสร้างกองบัญชาการการรบ แล้วก็สำนักงานใหญ่อื่นๆที่อย่างมีนัยสำคัญจากรายงานของ NBC News นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ การตลาดของเงินเนี่ยเขาเริ่มจับตามองนะคะ เกี่ยวกับแนวโน้มยุโรปเนี่ยที่จะเลิกผลิตอาวุธนะคะจากอเมริกาหรือการเลิกพึ่งพาจากอเมริกานะคะ แล้วก็มาผลิตเองนะคะ โดยหุ้นผู้ถืออาวุธยุโรปยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะพุ่งขึ้นนะคะ เป็นเวลาหลายเดือนแน่นอนค่ะ และคาดว่ายุโรปเนี่ยเขาก็จะจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ เนื่องจากสหรัฐเนี่ยเขาก็ลังเลเนาะที่จะสนับสนุนในด้านของสนธิสัญญาการป้องกันแอตแลนติกเหนือนะคะท่านผู้ฟังคะก็อย่างที่เราได้เห็นเลยนะคะ ว่าแผนสหภาพยุโรปใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะได้ริเริ่มแผนดังกล่าวเนี่ยเพื่อเป็นการลดการพึ่งพาอเมริกานะคะ ที่ไม่สามารถเดาได้ว่าทรัมป์เนี่ยจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ หรือว่าเขาจะยังสนับสนุนยูเครนต่อไหม ดังนั้นทางยุโรปเองนะคะ ก็จึงริเริ่มแผนนะคะที่จะผลิตอาวุธเองนะคะ และลดการพึ่งพาในตรงนี้ เพื่อที่เขานะคะสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ แล้วก็สามารถสนับสนุนยูเครนได้ต่อไปนั่นเองค่ะ ระหว่างในการที่แบบว่าต่อสู้กับรัสเซียนะคะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็ทางยุโรปเนี่ยเขาจะมีอัปเดตอะไรบ้าง ก็มาติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ